ไม่เหมือนเซนเลยอะ เซ็นคู่เลยเหรอ เซ็นสองใบเลยเหรอ เหมือนเซ็นเลยใบเนี้ยซองแรกใบ shimmer ถ้าเจอเราจะเก็บไว้ก่อน รวมถึงลายเซ็นด้วยนะครับผม มา
Wow.
นะปัญหานี้เป็นปัญหาที่พบเจอได้เป็นประจำนะครับ <laughs> ของเพจเราเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมมาเริ่มกันเลย รูดี้โกแบร์ไม่ได้เปิด First of the Line มาสักพักแล้วนะ นี่ก็เหลือไม่กี่กล่อง นี่ฟิลิปเฮาสกี้นะ base มาก่อน คาลีม Red Wave ครับ โลโก้เก่าๆ เหมือนซีแอตเทิลเลย ฮะไม่ใช่แล้วบาร์ก่อ อู้เอเจจอห์นสันครับผมออกก่อนเลยเป็น Red Wave นะครับ Red Wave Red Wave นะครับ แล้วใบนี้ ไม่ใช่เซน แต่เหมือนจะเป็น shimmer ใช่ไหมกลับด้านจะมี shimmer นะ First of the Line นี้ run เขาจะไม่ค่อยกลับด้านนะ ขอเก็บไว้ก่อนนะ สำหรับใบ shimmer นะครับแล้วผมจิ้มเจอ shimmer เลยเหรอ ปึ๊บ ใช่ปะ อ้าว silver โท นี่ ไม่โดน silver หรอกนะ อุ้ยแต่ rookie นะครับ เป็นอินเดียนาเพเซอร์คริสเตนนิวตันอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้เนาะเป็น silver นะครับ โอเค rookie สองตัว อ้าวเรเกอร์ผมบรอนนี่เจมส์นะ เห็นนะกล้องผมไม่โฟกัส โอเค Firework ครับผม silver สองแรกผ่านไป มา เกือบเกือบ1 ล้านเหรียญอ่ะ เออ28 ล้านนะ ถ้าจำผมจำไม่ผิดนะ ออก choice นี่แหละ สีเนบิวล่าเออ เป็นวันวันของกล่อง choice นะครับ ชาลส์บาร์คเล่ มา เจเลนเวลส์โอ้ Red Power เหลืองเหลืองแจ๊ดชัวร์เนี่ยแจ๊ดเมมฟิส <laughs> แจ๊ดเมมฟิสที่บอกไว้ rookie มา ยังไม่ใช่ครับผมหูคีออนเต้จอชนี่ตัวปีที่แล้วเนาะ ตัวนี้เป็นตัวปีที่แล้วนะครับ ข้างหลังนี่ silver อีกหรือเปล่าเนี่ย silver อีกหรือเปล่า เป็นสีแฮะ ปึ๊บเปิดก่อนแล้วกันนะครับ66ครับ75ผมคีออนเต้จอชนะเป็น second year แล้ว ตัวนี้ ไทรอัสโจน silver เอ้า ก่อนหน้านี้ First of the Line ไม่ค่อยหันด้าน silver เนาะฮอบบี้อะหันบ่อยครับ อันนี้ First of the Line หันรัวๆเลย silver insert อีกแล้ว อู้มาทัสบูเซลิสครับผมเคียวสโคปิก silver ตา rookie เป็นเหมือน rainbow ด้วยนะ เออ เป็นสีสีด้วยนะครับ มาทัสบูเซลิส กล่องนี้เริ่มต้นได้ดีนะ เริ่มต้นได้ดี เริ่มต้นได้ดี True Back ของ Prizm ได้ 5,000 เลยเนี่ยเป็นรางวัลให้เป็นแบบ BC ก็คือ Break Credit นั่นเองนะครับผม หรือเป็นเครดิต เงินคืนเออแต่ว่าเป็น Bounty ไง เป็นแบบ ถ้าเปิดเจอก็ได้เครดิตไปลงได้นะครับ ใช้ส่วนลดนะเป็นส่วนลดนะ ดีเวด แซกเอ็ดดี้ เฮาซ่าครับ ไม่ใช่ rookie ครับผมเป็นเคสันวอลเลสนะโอเคซี่ ลายเซ็น ลายเซ็นมาละ เรานี้ไม่โดนหลอกละ ไม่รู้ว่า shimmer หรือเปล่า แต่เป็นลายเซ็นแน่ๆนะ ปึ๊บ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ปิดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นเจเลนบรอนสันครับผม โอเค เดรันฟ็อกซ์สกอตตี้บาร์แล้วก็ โทแอนโทนี และเป็นฟิตคืออันดับ2อันดับ3ตอนนี้นะครับ ได้ผมนึกว่าต้องแพงกว่าสเปอร์แล้วนะ ข้างหลังเหมือนหันหลังมาไม่รู้ว่าเซนิกใบหรือเปล่าบ็อกคาริงตัน คัสซอโอ้ Purple Ice นะครับ เห็นนะมีใบก่อนหน้าเป็นเคชอนจอร์จ Purple Ice สีเขียวกับด้าน เซลติกบัคนะมี2ทีม เซลติกบัคนะครับ rookie อีกแล้วอุ้ย rookie รัวๆเลย นะครับผมเป็นเบเลอร์ พยายามอ่านข้างหลังอยู่ ไม่ชัวร์ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเป็น rookie ของบอสตันเซลติกนะครับ Purple Ice นะครับเป็น 95/149 นะครับ 95/149 เซลติกได้ไป แล้วกล่องนี้ rookie สีมารัวจัง ข้างหลังนี้เซ็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตแง้มดู เซ็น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  เจอแล้ว2เจอแล้ว2นะเจอแล้ว2นะ โอเคต่ออู้ เลบรอนเจมส์ครับผม เนี่ยไม่เมื่อกี้ไม่ค่อยโฟกัสเลย รูก้า เดียนเดฮันเตอร์กับดีอันเดรเอตันเนี่ยผม เอ็ดดี้หรือ ผมจะไม่พูดชื่อที่3นะเอ็ดดี้หรือเวล หรือจา เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะบูเซลิสครับผมเรายังไม่ได้ prismatic เลย โอเค โอ้เขารู้กันหมดเลยอ่ะผมปิดไม่ค่อยเนียนอ่ะ ชอบหลุด <laughs> ผมปิดชอบหลุดเทาซ่าครับ ไม่ใช่โนเกียโอ้โบโบ กลับอีกแล้วนะ คือมัน shimmer ก็กลับไงหรือจา ถ้า prismatic ก็จาได้นะ ถ้า prismatic ก็จานะ silver ปะเนี่ย คือผมกลัวเป็น shimmer ไง อ่ะ silver ครับ เป็นเพตันวัตสันนะใบที่กลับด้านเมื่อกี้เนาะ โอเคเมื่อกี้โบโบ hyper นะ ดีฟ็อกซ์ครับผม ไฟเวอร์ ลาเมโล คิออนเต้อัฟานี่ไซมอน มา คูมิงกา เรจิแจ็กสันจาเรนจอห์นสัน เห็นหรือยัง Hyper Prismatic หรือเปล่าเออผมจะไม่เคยได้นะ Prismatic เนี่ย ตัวไหนก็ได้อะ Prismatic โอ้ย rookie ฮะ แดงๆ ส้มๆ เป็นอู้เคชอนจอชครับผม Hyper Prizm นะ วอชิงตันวิสาดตัวนี้ดี กลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว หยุดเป็น silver ได้ละมั้ง แล้วก็ต้องทำทุกรอบนะเพราะ shimmer มันก็กลับนะ shimmer มันก็กลับนะ เป็นอะไรดี silver เนี่ยไม่ใช่ผมเป็น Naz Reid นะ มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟช็อตเมื่อกี้ โอ้เซฟอนคาสเซิลครับผม Luck of Lottery KCP แซสเซอร์แล้วก็อิมานูเอลปิกลี่ครับ มาเล่นกันได้นะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนะ โอเคเคดี เบเททัมนอร์แมนทาว เนี่ยอุ้ยผมว่าอันนี้ shimmer ชัวร์ อันนี้ shimmer ชัวร์มันถึงก่อนใบสีนะ ผมใช้จุดนี้เป็นการแย่แล้ว เออถ้า shimmer จริงต้องมาใบแรกนะผมจำได้ละไม่ได้เปิดนาน อุ้ยอุ้ยเหมือนจะเซนเลย เหมือนจะ shimmer เซนเลย blue นะ blue นะ แต่เหมือนจะเซนเลยมันน่าจะด้านนี้ ขาด shimmer อีกใบอยู่อุ้ยอะไรแบบๆข้างหลังอ่ะโอ้อัพเดียผมนึกว่าคลิงแกน เออนึกว่าคลิงแกนออก Hyper ครับผมกราฟฟอร์ดโอ้โหนี่ไงชาวเจ็บ ของดัลลัสเนาะเจมี่บัตเลอร์ Firework ครับผม เอตันพิชาร์ดทำไมไม่โฟกัส จาเรนซักแล้วก็พาสคาลเซียคัม โมโจปีนี้ก็ยังไม่ได้นะ ผมยังไม่ออกโมโจเองเลย เออ ในเบรกเนี่ย ในเบรกยังไม่ออก โอ้ดอลตันแคเนต รูฮะ รูร้อยอุ้ย rookie ฟ้า อย่าบอกนะ สีซิกเซอร์ สีเมมฟิส มาซิกเซอร์ อย่าบอกนะ ช็อกโอ้ลืมทีนี้ไปได้ไง โอเคซีครับผมเอเจมิเชล132/199 OKC นะ เจมิเชลกล่องนี้มีแต่ rookie กล่องนี้มีแต่ rookie นะตอนนี้ จอร์แดนพู สเตฟอนคาสโซผม ตัวท็อปสุดของปีนี้ในตอนนี้ ถ้าแม็กเคนยังอยู่เนาะน่าจะได้สู้กันสนุก น่าดูเลยผมชอบนะ ชอบแม็กเคนนะครับ Blue Shimmer ขาดหนึ่ง เฮ้ย Redem ว่ะ เอาแล้ว Redem เซน shimmer แน่นอน เซน shimmer แน่นอน Redem มีเช มีเคอรี่ว่ามีลูก้า คุ้นๆนะ เฮ้ยหรือเคอรี่เซนนะ ผมก็จำไม่ได้ Redem shimmer เนี่ย เซนนะ กล่องนี้ได้3เซนเลย เชอะ redem แน่ๆ เคอรี่ลูก้ารู้สึกก็น่าจะ redem นะ เคอรี่ลูก้าก็น่าจะ redem นะ Gold Shimmer ไป จริง Gold Shimmer ไปข้างหลังสีขาวนะครับผมอู้ White Chocolate นะ เจสันวิลเลียมสีขาวเป็นสีที่เราชมทุกรอบนะ ชอบมาก หลังนี้เป็น silver นะครับ นี่หลอกไม่ได้แล้ว shimmer เราออกครบ ฮาริเบอร์ตัน redem เซน3ใบนะกล่องนี้ shimmer ออกเซนอีกแล้วshimmer ออกเซนอีกแล้วนะ มันขยับไปขยับมาเดี๋ยวเห็น เฮ้ยสีส้มส้มส้มไหนเนี่ย Orange Wave หรือว่าส้ม ทับ49 Orange Wave จะเป็นทับ60นะครับ สี wave นะสี wave เฮ้ย Timberwolves Flower Flower ก็ redem Flower ก็ redem จำมาตั้งแต่ฮอกเลยเอ้ยตั้งแต่ฮูปเลย โอ้โหเป็นรูดี้โกแบร์ครับผม ออกส้มอีกแล้ว ทับ60นะ Orange Wave นะครับ34/60รูดี้โกแบร์นะเราเคยได้แอดทับ49ไปไงตอนนี้ออกโกแบร์ นะโกแบร์ทับ60นะครับอู้พาวกาซอไฮเปอร์ เวมบี้ครับผมแฟกโจ ใช่ฟาวเวอร์ก็ redem นะวัดกันหน่อยอ่ะที่แน่ๆ redem เป็น shimmer แน่ๆครับเพราะ2ใบนั้นไม่ใช่ shimmer นะเซนที่เจอ2ใบแรกไม่ใช่ shimmer ครับแปลว่านั้นเซน shimmer แน่ๆของโหดแบบนี้ ใครดีนะใครดีนะ เพราะตั้งแต่เรายังไม่มีแบบตุ้มๆจริงๆเลยจากแมคเคน นะจากแมคเคนไปก็ยังไม่มีตุ้มๆจริงๆเลย Gold Shimmer ก็ เอเจจอห์นสันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเรนชแนลจูเนียเรดรันนะ เรดรันเรดรัน ตอนนี้รันเรา rookie เยอะนะขอ rookie อุ้ย ได้จริง ตัวนี้แล้ว พี่ไทเกอร์อยู่ไหมครับตัวนี้อีกแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ตัวนี้อีกแล้วโอ้โหซิกเซอร์อาเดมโปนะครับ 17/299หน้าคุ้นๆ เออหน้าคุ้นๆนะ เดวินคาร์เตอร์อุ้ยคาร์เตอร์ผมได้เยอะมากคิงบอกเลยอย่างคุ้มเซนได้แล้ว run ได้แล้วใช่ไหม Red Wave ออก Hyper ออก เออคาร์เตอร์ตัวเดียวเนี่ยได้ไปกี่ใบละ หนังฉายซ้ำแล้วอันนี้ออก run ด้วยครับออก red run ด้วย เออแล้วออกเป็น red ที่ run ด้วยเนาะ สองท้ายนะ เดี๋ยวมาดูใบที่ปิดกันนะครับ ได้ยังอะทองทองดำๆอะยังไม่ได้แตะที หันหลังมาตัวหนึ่งน่าจะ silver เป็น อู้เนี่ยเรอบอล run ผมยังไม่ได้เนาะ สักทีนะสักทีนะ เพลส์ ปึ๊บ แช็กแล้วก็อ๋อ skill นะ249ครับ249นะ โอ้ย rookie เยอะจริง run rookie เยอะจริงกล่องนี้ ของดีนะ โอ้โห วิสาดเอาอีกไปเคชอนจอชครับผม เมื่อกี้ได้ไปแล้วด้วยนะแต่ไม่ run นะอันนี้ได้ run นะครับ101/149นะเคชอนจอช ทีนี้ด้วยนะครับผมวิสาดนี่ได้ run นะครับนะคุ้มแล้ว ไปนี้ไปก็คุ้มแล้วนะ silver นี่ Precious Shua โอเคเหลือ4ใบปิด เปิดเซนก่อนค่อยเปิด shimmer Redemption ไว้ท้ายสุดนะ Redemption ไว้ท้ายสุดนะ ผมจะเริ่มนะเริ่มแล้วขอไม่ทันแล้วนะ หมีก่อนเลย <laughs> โอเคครับโอเคครับ จะเป็นใบนี้นะหมีเนี่ย วิเซนเบดนะ มา ขอดับหนึ่งละกัน อ่ะลิซาเช่ไม่เซ็น <laughs> เฮ้ย shimmer ได้เออ shimmer ได้ มา เดี๋ยวนะ ช็อกอาเดมโบนา ซิกเซอร์ผม เฮ้ย shimmer ได้ครับลิซาเช่อะโอ้โหพี่ไท
Hey,
เกอร์เราพี่ลงรอบนี้นะผมว่า
that's pretty good.
โบน่าทำไมไม่เป็นแม็กเคนเออทำไมไม่เป็นแม็กเคนนะ โอ้โห โบน่านี่ทั้ง run ทั้งเซน ฟ้าคู่ อ๋ออันนี้หมีอุ้ย rookie เอา อะไรจะออกก็ต้องออกขอไม่ใช่แคมสเปนเซอร์ผมโอเคหมดอะ เวลส์กับเอ็ดดี้เนี่ยได้ทั้งคู่เลยเมื่อวานเพิ่งได้เวลส์ไปขอไม่ใช่แคมสเปนเซอร์นะ เฮ้ยผมแบบนี้ ยาวปอนะโอเคเวล2ใบติดครับ เออเวลสอก2วันติดนะ เจเลนเวลส์2ใบ2วันติดแล้ว2วันติดแล้วตัวนี้แต่ ยังไม่ run นะเป็น Sensation เนี่ย
Hey, that's pretty good.
เป็นไงหมีเนี่ยตอนแรกผมจะลงแล้วเออ อะไรจะออกก็ต้องออกไม่เหมือนเซนเลยอะ เซนคู่เลยเหรอเซน2ใบเลยเหรอเหมือนเซนเลยใบเนี้ย blue shimmer นะ มา เหมือนจะเป็นเซต signature ครับ ไปที่ เซนหรือเปล่า ผมแบบนี้ นะเดี๋ยวนะก็ไม่โฟกัส ก็อย่าเพิ่งขัดเรา โอเค เข้าละ ผมแบบนี้ เคสันวอลเลสเซนเอาเซน4ใบกล่องนี้ OKC ครับผม1/25เลย1/25เลยแล้ว OKC จริง คุณเจมส์นะ ออกเป็นเคสันวอลเลสครับโกไอ้ Blue Shimmer เออ1/25เป็น second year นะ second year นะครับ อีกใบต้องเชแล้วหรือเปล่า ถ้ามันใช่อ่ะ มันก็จะตามมาครับ หรือมันจะเป็น Gold Shimmer ก็ได้ ใครจะรู้ นะทุกท่านเริ่มกันเลย Redemption ลายเซ็นใบที่ 4 ของกล่องนี้ ยังไม่ถึงผมกลับได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยเกือบถึงมา โอเค นี่นะ นี่นะไปแล้วนะไปแล้วนะ Prizm นะครับ เฮ้ยเออ นี่เราใกล้อย่างนี้เลยดีกว่าลุ้นพร้อมกันนะ อุ้ย Prismatic จริง เอาแล้ว เคอรี่ลูก้าเช ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหน Redemption อีก คุณเจมส์ท่านหนึ่งนะ ท่านหนึ่งนะ เนี่ยมาแล้ว ฝาแฝดท่านหนึ่งนะ แค่นั้นแหละ เตรียมตัวนะครับ ไป ยังไม่ถึงนะ First of the line อุ้ยหนึ่งจริง เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์โอ้ใบแฝดครับ โอ้โห เหมือนรู้สึกได้อ่ะ โอ้โห แฝดจริง แฝดจริง เหมือนผมรู้สึกได้อ่ะ เอาจริงตอนแรกเห็นแล้วหุ้ย มันเคสันวอลเลสมันออกไง โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเนี่ยฝาแฝด ฝาแฝดนะกรีดหรือยังกรีดหรือยัง เออกรีดได้ยังกรีดได้ยัง ยินดีด้วยนะครับ คุณเจมส์หลุดจากเซิร์ฟไปแล้ว โอ้ OKC นะ Blue Shimmer นะเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์อย่างกะรู้ เอามาจริงใช่ ของจริงคนละใบนะ ใบนี้ยังไม่ขูดนะ ฝาแฝดครับ เออ ฝาแฝดฝาแฝด โอ้โห ธรรมดาที่ไหน ยินดีด้วยนะครับผม สีเลย รับจบเลย2 Shimmer เคชอนจอชครับผม อยู่ที่โกแบนนี่60 นะโบน่า299 นะครับผมเดวิดคาร์เตอร์เป็น Red Wave นะครับ White Chocolate เนาะเจวิวนะครับ175 เออ Blue นี่199 นะครับผม อันนี้ 149 นะ Purple Ice นะครับผม Hyper เป็นเคชอนมาอีกใบนะคริสเตนนิวตันนะครับ Silver เนาะเอเจจอห์นสัน Red Wave นะครับ บรอนนี่ Silver นะครับคิออนเต้จอชเป็น Red Power 75 ครับผมบูเซลิสมา Kioscopic Silver เนาะเจเลนเวล Sensation โบนา Signature เคสันวอลเลส Signature แล้วก็ Prismatic ครับผม เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ว่าที่ MVP ในปีนี้หรือเปล่า เออ วันนี้เจอโยคิเขาวัดกันไง วันนี้ผมจับไป 40